สวัสดีค่ะ วันนี้มินนี่ก็จะมาสอนวิธีการอัปโหลด font ลงเครื่องนะคะ โดยจะใช้กับ Photoshop หรือไม่ก็จะเป็น Microsoft ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมอื่นๆก็สามารถใช้ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องเปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ที่มินนี่จะใช้ค้นหานะคะ font ก็คือจะเป็นเว็บไซต์นี้ค่ะ เอฟ ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม ค่ะ มันก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วก็กดคลิกไปเลยค่ะ ลักษณะหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มินนี่ก็จะเลือกดูว่าจะเอาอันไหนดี font อันไหนดี มินนี่เลือก font นิทานละกันนะคะ ก็กดเข้าไปเลย จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะ มันก็จะรีวิวลักษณะของ font ให้ดูนะคะ เราก็กดเลื่อนลงมา จนเจอแถบสีดำตรงนี้ค่ะ เราก็กดดาวน์โหลด ก็จะขึ้นหน้าต่างเป็นแบบนี้ขึ้นมานะคะ ในส่วนของตรงนี้ที่มินนี่คลิกสีฟ้านะคะ นั่นก็คือที่จัดเก็บไฟล์ที่เราจะดาวน์โหลดมานะคะ ของ font ซึ่งมินนี่ได้สร้างโฟลเดอร์เอาไว้แล้วนะคะ มินนี่ก็จะเข้าไปที่โฟลเดอร์อันนั้นของมินนี่แล้วก็กด save ค่ะ แล้วก็กดเริ่มดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเปิดโฟลเดอร์เลย สังเกตนะคะว่าพอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย มันจะมีแถบสีน้ำน้ำเงินสีฟ้าๆขึ้นตรงนี้นะคะ ให้เราทำการคลิกขวาค่ะ แล้วก็ไปที่ WinRAR เพื่อทำการแตกไฟล์ค่ะ แล้วก็กดแยกไฟล์ไปที่นิทานนะคะ เพื่อที่จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งค่ะ เราก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นิทานนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ คลิกตรงนี้แล้วคลิกขวา แล้วก็กด Copy ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ Control Panel ค่ะ ลักษณะของ Control Panel ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เลือก Small Icon ค่ะ เพื่อที่จะหาไอคอน font ที่เราจะเก็บไว้ในเครื่องค่ะ อันนี้มินี่เจอแล้วนะคะ อันนี้คือไอคอนของ font ค่ะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ นี่เลยมันจะมี font เยอะแยะมากมายที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ เราก็กดคลิกขวาค่ะ ตรงไหนก็ได้ แล้วก็เพจเพื่อที่จะให้ไอคอน font ของเรานะคะ เข้าไปอยู่ในเครื่องของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ test ดูนะคะว่ามันจะเข้าไปอยู่ในเครื่องของเราจริงหรือเปล่าด้วย ใช้โปรแกรม Photoshop กับ Microsoft Word ค่ะ เอา Photoshop ก่อน ดีกว่าเนาะ อ่ะ เปิด Photoshop ขึ้นมา แล้วก็ลองทำการ test ดูนะคะ กดที่ Text ค่ะ นิทานนะคะ แล้วก็ไปที่ตัว N หาที่ตัว N ค่ะ เดี๋ยวนะคะ หาอยู่ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์เลยก็ได้นะคะ พิมพ์ตรงนี้ค่ะ พอ นิทานนะคะ นี่ค่ะ พิมพ์ตรงนี้เลย ถ้าเกิดเราหาไม่เจอแล้วก็จำชื่อแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของ font ก็จะเป็นแบบนี้ แสดงว่า font มันเข้าไปอยู่ในเครื่องของเราแล้วค่ะ จากนั้นก็กดปิด Photoshop นะคะ แล้วเราก็ไปดูที่ Microsoft Word ต่อ ก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ font มาแล้ว font ก็เข้าไปอยู่ใน Microsoft เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มินี่บายบายค่ะ